นี่เป็นไฟนะครับ ไฟ ไฟตัวนี้นะครับ มีความพิเศษยังไงก็คือตัวนี้นะครับเป็นสปอตไลท์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์ outdoor นะครับ หรือจะติดไว้กับบ้านนะครับก็ได้นะ แต่ว่าตัวนี้นะครับเขาจะมีความพิเศษอย่างก็คือแผงของเขาเนี่ยนะครับ จะอยู่ด้านหลังแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ นะครับจะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านหลัง นี่ครับ แล้วก็มีแม่เหล็ก นะครับ แม่เหล็กสำหรับติดกับรถข้างรถอะไรเงี้ยนะครับนะ มีแม่เหล็กนะครับ นะฮะ มีขาห้อยนะครับ โอ้ให้ดูดี แล้วก็จะอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมจะเอามาให้ทีมงานลองทดสอบใช้ดูกับกับเต็นท์นะครับ เรามาห้อยอย่างนี้เลย นะครับ ก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับ เป็น Type C นะฮะเป็น Type C สีขาวนะครับ นี่ ก็สามารถที่จะเสียบชาร์จนะครับ แบตเต็มอยู่นะครับ มีสี มีไฟกระพริบด้วยนะ อันนี้เป็นไฟกระพริบด้วย ครับ สี warm นะครับ สีขาว สี warm ปนกัน อันนี้ก็เป็น ไฟกระพริบ นะฮะ อันนี้ก็คือมีหลายฟังก์ชันพอสมควรนะครับ มีชาร์จอยู่ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ ก็คือเอาสายเนี่ยเสียบแล้วก็เอามาชาร์จโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะครับ มี output ด้วยนะครับ ก็คือมีไฟออกนั่นแหละครับ อันนี้ก็คือไฟเข้า ตอนนี้แบตเต็มอยู่นะครับ ทีนี้การชาร์จถ้ากรณีที่เราไม่มี ไฟฟ้านะครับ เราจะชาร์จยังไง ก็ใช้วิธีการชาร์จโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับนะฮะ ก็วางตากแดดไว้ได้เลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นตัวนี้ขาเขาก็จะ สามารถที่จะล็อกนะครับ นี่ได้ นี่นะฮะ เราก็เก็บก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยว คือจะลองเอาไปนำเสนอทีมงานตลาดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถามว่าการใช้งานเนี่ย ตัวนี้มันจะเหมาะกับงาน outdoor นะครับ งานออกนอกพื้นที่นะ มันจะสะดวกสำหรับใครที่ ใช้งานในเรื่องของไฟนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยเราไปกลางแจ้งด้วยอะไรด้วยนะครับ เราสามารถที่จะชาร์จ แต่ก็คือหลักๆเนี่ยเราก็เต็มๆชาร์จเต็มๆไปเลยนะครับ พอถึงเวลาจะใช้งานเราก็ค่อย ลืมปิดแล้ว ค่อยเปิดสวิตช์นะฮะ การทำงานของเขามีหลายอย่าง มีแม่เหล็กสามารถติดกับกับ วัตถุที่เป็นเหล็กได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะห้อยได้นะครับ ห้อยมัดยังไงได้หมดเลยนะครับ ลักษณะการชาร์จมีอยู่สองแบบก็คือชาร์จโดยชาร์จจากไฟฟ้าแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะดีหน่อยมีการใช้งานได้หลากหลายนะฮะ